สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ ข้าราชการสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อย ประชุมคณะกรรมการตรวจสอบการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อย ที่ห้องประชุมชั้นสอง บริษัท วี วี บี ไฮเซลเลอร์ แขวงทับยาว เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร พันตำรวจเอกพันลบสำราญสม ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อย ร่วมกับนายมนชัยโชคไพบูลย์กิจ ประธานคณะกรรมการตรวจสอบการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อย ร่วมเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อยครั้งที่สาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางดารณีโต๊ะสวัสดิสุข รองประธานคณะกรรมการตรวจสอบการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อย นายเอื้ออังกูลเหลืองธนรัตน์ และนางลงนงลักษณ์เกตประดิษฐ์ ที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจสอบการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อย พร้อมคณะ ร่วมกับข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อย การประชุมในครั้งนี้นะคะ กล่าวถึงบทบาทภารกิจคณะกรรมการตรวจสอบการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อย มอบหมายหน้าที่ร่วมกับท้องถิ่น ด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม ด้านการรักษาความสงบเรียบร้อย และรักษาความปลอดภัยของประชาชน ด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ด้านการจราจร ด้านการดูแลและสาธารณสมบัติ ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่น นอกจากนั้นนะคะ จากนั้นก็ยังได้มีการมอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่ข้าราชการตำรวจดีเด่นประจำเดือนตุลาคม ถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใน ห้า สายงานประกอบไปด้วยสายงานป้องกันปราบปราม ร้อยตำรวจเอกลักชัยไวยธรรม สายงานสอบสวน ดาบตำรวจพิพิชพล โลดสังหไทย สายงานจราจร ดาบตำรวจทัศวุฒิไกรสมุทร สายงานอำนวยการ ดาบตำรวจเสกสรรคชเดช สายงานสืบสวน สิบตำรวจเอกพีระเดชณรงค์ผวัน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่สมกับคำว่าข้าราชการตำรวจของประชาชน จากการสอบถามนายมนชัยโชคไพบูลย์กิจ ประธานคณะกรรมการการตรวจสอบการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อย กล่าวว่าการประชุมในครั้งนี้นะคะ เป็นการตรวจสอบการทำงานของข้าราชการสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อย เพื่อให้มีประสิทธิภาพพร้อมรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ รวมถึงวางนโยบายการทำงานให้มีความสะดวกและรวดเร็ว ด้านพันตำรวจเอกพันลบสำราญสม ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อย ชี้แจงการปฏิบัติหน้าที่ในด้านต่างๆให้กับคณะกรรมการการตรวจสอบการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อยได้รับทราบ พร้อมรับฟังความคิดเห็นเพื่อนำไปแก้ไข ได้ร่วมกับคณะกรรมการการตรวจสอบการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อยนะคะ ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชน มอบสิ่งของบรรเทาทุกข์เบื้องต้นให้กับผู้ป่วยติดเตียง คนชราและผู้ยากไร้ในพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อย จากการพูดคุยนายวีรศักดิ์นิติพิสานนท์คณะกรรมการตรวจสอบการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อยและผู้บริหารบริษัท วี วี บี ไฮเซลเลอร์ เขตลาดกระบัง เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดการประชุม คณะกรรมการตรวจสอบการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อย สัญจรในครั้งนี้ ได้กล่าวว่าบริษัทของเรามีพื้นที่เพียงพอในการจัดการประชุม และบริษัทของเราเป็นบริษัทจำหน่ายชุดอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โฟร์ วีล ไดรฟ์ และ เอส ยู วี แบรนด์ดังที่ทั่วโลกยอมรับกว่า สามสิบ ยี่ห้อ จึงมีสถานที่จอดรถให้กับผู้เข้าร่วมประชุมอย่างเพียงพอสะดวกสบายอีกด้วยค่ะ